วัสดีครับผอเอ๊ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาต ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันนะคะ นางสาวรัตติยากาหลงนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบางปิ้งค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้ เหนื่อยไหมฮะ
ก็นิดนึงค่ะ คือในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เราก็ไม่ได้หยุดไม่ได้ก็คือเราต้องทำอย่างต่อเนื่องค่ะ ถามว่าเหนื่อยไหม มันคงไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในในในหนึ่งในหน้าที่สองมันอยู่ในความรับผิดชอบที่เราจะต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับแล้วผอนี่อยู่พักอยู่ไกลโรงเรียนมากไหมอะครับ
ประมาณสิบสองกิโลค่ะ
บ้าน อ๋อก็ต้องเดินทางมามาที่โรงเรียนด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับที่ที่ที่บ้านมีความเสี่ยงอะไรไหมครับเป็นห่วงท่านผอ
ใช่ค่ะ <laughs> รอบๆบ้านไม่มีความเสี่ยงค่ะ แต่ว่ารอบๆโรงเรียนก็จะล้อมรอบไปด้วยเขตโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ
ครับ อ่า
ที่ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเราอยู่ในแปดตำบลที่เป็นเขตพื้นที่สีแดงเข้มค่ะ ตรงส่วนนี้
ถือว่าอยู่กลางดงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับที่ที่ที่ผ่านมาผอพาพาผ่านเรื่องของความเสี่ยงพวกนี้มาได้ยังไงบ้างอะครับเรื่องของการคัดกรองการเข้ามาโรงเรียนอะไรต่างๆพวกนี้ครับมาตรการเราเป็นยังไงบ้างครับ
คือในเรื่องของมาตรการนะคะ เราก็ไม่ไม่ได้ให้เด็กมาที่โรงเรียนเลยนะคะ ตามมาตรการของทั้งสบคจังหวัดเอง แล้วก็ของสพทเองนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ เราก็เวลาที่เราจัดกิจกรรมเนี่ย เราก็จะเน้นในเรื่องของการสอนในรูปแบบของประสานงานในเรื่องของออนไลน์ค่ะ แล้วส่วนในกรณีที่ผู้ปกครองเขาไม่สามารถเข้าถึงในเรื่องของเทคโนโลยีได้เนี่ย เราถึงจะจัดเป็นตารางเวลาให้ผู้ปกครองมารับงานที่โรงเรียนเพื่อลดจำนวนคนที่เข้ามาติดต่อในโรงเรียนค่ะ
อ๋อทราบมาว่าของท่านผอเนี่ยมีวิธีการจัดการเรียนการสอนที่ค่อนข้างหลากหลายใช่ไหมฮะให้ให้สอดคล้องกับสภาวะแล้วก็ตัวบริบทด้วยผอลองเล่าให้ผมฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าลองแชร์ให้ฟังว่ามันมีมีที่ทางโรงเรียนเนี่ยใช้เทคนิคการสอนแบบไหนบ้างอะฮะในในแต่ละอย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ เริ่มแรกของเราเนี่ยก็จะเป็นนโยบายของทางกระทรวงแล้วก็ทางของสพทเลยนะคะ ก็คือเราจะสอนในรูปแบบของทั้งออนไลน์นะคะ โดยใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที แอปพลิเคชัน Zoom อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ Face to Face ก็คือกรณีที่นักเรียนเขาไม่สามารถเรียนทางออนไลน์ได้ก็จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ เฉพาะหน้ากับนักเรียนโดยตรงนะคะหรือแม้แต่ในกรณีที่นักเรียนไม่เข้าถึงในเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ
อืม
ซึ่งเราสำรวจมาเนี่ยเด็กนักเรียนของเราเนี่ย ประมาณ สิบจุดสองแปด นะคะ ร้อยละ สิบจุดสองแปด ที่เด็กไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ เราก็จัดกิจกรรมในเรื่องในรูปแบบของ on hand หรือจัดทำเป็น Learning Box ค่ะ เป็นชุดการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียนที่สามารถเข้าเรียนได้ไม่ว่าจะเป็นทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ที่ตรงนี้คือในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ แต่ที่เรามีนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนก็คือเราจะเน้นในเรื่องของทักษะชีวิต แล้วก็ทักษะอาชีพที่เป็นการต่อยอดให้กับเด็กนักเรียนในช่วงของ นอกเหนือจากการเรียนตรงนี้ค่ะ
อ๋อก็คือหลากหลายแล้วแต่ว่าบริบทของนักเรียนจะเป็นยังไงประมาณอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคราวนี้ไอ้คำว่าบูรณาการอย่างเงี้ยครับทางผอบูรณาการยังไงบ้างอะครับ
ก็ในเรื่องของการบูรณาการนะคะ อย่างของเราเนี่ยโชคดีที่ว่าโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสาครนะคะหนึ่งในสิบโรงเรียนของเราเป็นเป็นสิบหนึ่งในสิบโรงเรียนนะคะ ที่ได้เข้าร่วมกับมูลนิธินะคะ โรงเรียนสตาร์ฟิตที่สนับสนุนโดยกสศนะคะ เข้าเข้ามามีส่วนร่วมของเราอย่างนี้ เราก็เลยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบของ STEAM Design Process ที่บูรณาการว่า เด็กนักเรียนจะต้อง คือเขาจะต้องคิดค้นนวัตกรรมของตัวเองอย่างนี้อย่างในเช่น นักเรียนของเรานะคะ เขาก็จะได้โจทย์ จากคุณครูในเรื่องของการประกอบทักษะชีวิตนะคะ ในเรื่องของการทำกับข้าวให้ผู้ปกครองทาน การดูแลน้อง การช่วยทำงานบ้านต่างๆ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อยอดไปสู่ทักษะอาชีพ เช่นเขาจะเป็นเขาคิดค้นกันมาเองว่าเขาอยากจะเป็น MasterChef Junior อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเอา
อ่า
โจทย์ที่คุณครูกำหนดวัตถุดิบให้นะคะ ไปไปใช้ตรงนี้ค่ะ ไปทำเป็นนวัตกรรมหรือเป็นชิ้นงานขึ้นมาค่ะ
อ๋อตอนนี้ MasterChef Junior มี มีชิ้นงานอะไรที่ที่น่าสนใจแล้วบ้างอะครับ
ก็อย่างคุณครูเขากำหนดว่าเป็นอาหารหรือเป็นของกินเล่นที่เกี่ยวกับแผ่นเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม
เด็กเขาก็จะทำเป็นเกี๊ยวกรอบหวานเกี๊ยวทอดหรือขนมจีบที่ทำจากเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะทำขึ้นมา
อ่าเหรอฮะเหรอฮะ ก็คือจะเป็นลักษณะของเหมือนเหมือนเป็นโปรเจกต์ให้เด็กไปทำถูกไหมครับแล้วก็ให้ให้ให้ทางผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมฮะเป็นระหว่างเด็กกับผู้ปกครองแล้วอย่างนี้ครูเข้าไปมีส่วนร่วมยังไงบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ครูก็เข้าไปให้ให้คำแนะนำค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่ว่าเด็กไม่ได้ผู้ปกครองออกไปทำงาน ก็ยังเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้
อ่า
แก๊สการการใช้มีด การใช้ของมีคมต่างๆ
อ่า
ที่ว่าเด็กเขาจะเข้ามาสอนตรงนี้
ครับ
หรือแม้แต่ในเรื่องของการบูรณาการอย่างครูสอนในเรื่องของ อ่าการช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเขาก็จะทำเกี่ยวกับน้ำมะนาว
ครับ
น้ำผลไม้ที่เป็นการตวง หรือเขาก็จะประดิษฐ์ของที่เป็นกิโลที่คุณครูจัดจัด learning box จัดวัสดุอุปกรณ์ให้เด็กไป แล้วก็เขาก็ไปใช้ แล้วก็ผู้ปกครองก็มีส่วนร่วมในการที่มาช่วยเด็กทำตรงนี้ค่ะ
อ๋อน่าสนใจจังเลยครับและและอย่างนี้เด็กๆเขาจะนำเสนอผ่านวิธีการหรือว่ากระบวนการยังไงอะครับ
เด็กๆจะอัดเป็นคลิปวิดีโอมา แล้วก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นในเรื่องของการต่อยอดการใช้เทคโนโลยีอย่างมากเลยนะคะเพราะว่า
ครับครับ
อย่างจากเดิมเนี่ยเด็กเขาแค่เรียนรู้การใช้เทคโนโลยีการเรียนการเรียนคอมพิวเตอร์แค่ในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้คือเขาต่อยอดไปถึงการตัดต่อวิดีโอส่งมาทางโรงเรียนได้
โอ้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 
โดยที่ผู้ปกครองเป็นคนถ่ายคลิปให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะและเด็กเขาก็ตัดต่อนำเสนองานของเขาออกมาเองอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อเออถือว่าน่าถือว่าน่าสนใจมากนะครับเด็กๆตอบรับเป็นยังไงบ้างอะครับกับกับเทคนิคการจัดการเรียนการสอนแบบนี้อะไรเงี้ย
ค่อนข้างให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของเด็กในเรื่องของการกล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้าต่อยอดงานอย่างเช่นเด็กๆเขาจะเห็นว่าเอ๊ะที่โรงเรียนตัดหญ้าในช่วงของเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมเขาต้องมานั่งเก็บหญ้าต้องมามันไม่มีเครื่องอุปกรณ์ที่ในการกับเก็บเศษหญ้าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปใช้รูปแบบ สตรีม Design Process ในการวางแผนว่าทำยังไงตัดหญ้าเสร็จแล้วถึงจะมีอุปกรณ์ดูดหญ้าเข้าไปทีเดียวโดยโดยที่ไม่ต้องมานั่งเก็บอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นการต่อยอดความคิดของเด็กไปด้วยตรงส่วนนี้
ครับและและกระบวนการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนแบบเนี้ feedback จากทางของทางผู้ปกครองเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างอะครับผอ
ผู้ปกครองให้ความร่วมมืออย่างดีมากค่ะจากจากผลกระทบของโควิดก็คือในรอบแรกเนี่ยมันยังเหมือนกับว่ายังยังไปไม่ถูกจุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขายังมองไม่เห็นถึงความสำคัญในการที่จะสอนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่การจัดกิจกรรมก็จะมีเพราะว่าผู้ปกครองบางคน บริบทแตกต่างกันในเรื่องของการประกอบอาชีพการมีเวลาให้ลูกอะไรเงี้ยแต่พอมาโควิดรอบสองนี้ซึ่งผอ.มองว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่จังหวัดเรามันเป็นจังหวัดในเขตพื้นที่สีแดงซึ่งเขาน่าจะได้รับผลกระทบโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยหันกลับมา ให้ความสำคัญแล้วก็ติดตามงานจนถึงช่วยสอนเป็นครูอีกคนนึงให้กับโรงเรียนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาให้ให้ความร่วมมืออย่างดีมากค่ะจะมีน้อยมากก็คือน้อยน้อยนี่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจลูกนะคะแต่ว่าด้วยภาระหน้าที่ของของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ ส่งงานล่าช้าบ้างแต่เราก็มีการยืดหยุ่นอะไรเงี้ยแต่แต่ผลตอบรับเนี่ยผู้ปกครองให้ความร่วมมืออย่างดีมากในรอบนี้ค่ะ
อืมครับผมผมมองเห็นปกติเราจะพูดถึงการการจัดการเรียนการสอนที่คำนึงถึงเด็กเป็นรายบุคคลนะฮะถ้าแต่พอผมเห็นเคสของผอแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมองไปไกลถึงเรื่องของการคำนึงถึงผู้ปกครองเป็นรายครอบครัวหรือว่าเป็นรายบุคคลเช่นเดียวกันด้วยนะครับที่ที่จะดูว่าเอ๊ะเราจะจัดการยังไงคราวนี้ผมผมเชื่อว่าการที่ผู้ปกครองเปลี่ยนมาให้มาให้ความสำคัญหรือเข้ามามีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีกระบวนการแหละ ทางผอมีกระบวนการส่งเสริมหรือว่ากระตุ้นยังไงบ้างไหมอะครับผมว่าตรงนี้น่าน่าจะเป็นคีย์สำคัญในการให้เขาเข้ามาได้อะ
ก็คือทางโรงเรียนนะคะนอกจากเราจะมีกลุ่มไลน์ของภาพรวมของผู้ปกครองแล้วก็คณะครูทั้งโรงเรียนแล้วเราจะมีกลุ่มไลน์เฉพาะห้องของ
อืม
ของผู้ปกครองกับเด็กนักเรียนนะคะที่ผู้ปกครองเนี่ยเขาสามารถที่จะ ติดต่อสอบถามหรือขอความช่วยเหลือกับโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นครูประจำชั้นครูประจำวิชาหรือแม้แต่ตัวผอเองเนี่ยได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นแล้วก็ท่วงทันต่อเวลามากขึ้นในการที่จะ ช่วยร่วมมือกันในการที่จะสอนเด็กไปในทางทิศทางเดียวกันแล้วก็คือผู้ปกครองก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนมากขึ้นโดยที่คุณครูเองหรือตัวผอเองเนี่ยก็เข้าไปไปให้คำปรึกษาตรงนั้นอย่างทันท่วงทีหรือแม้แต่ว่าในเรื่องของเด็กบางคนที่ไม่สามารถเข้าถึงอะไรได้เลยเราก็ไปเคาะประตูหน้าบ้านค่ะ <laughs> ในการที่ที่จะ
อืม
ติดต่อเด็กให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังใช้รักษาในเรื่องของการป้องกันโควิดอยู่เนี่ยเน้นอันนี้เป็นสำคัญด้วยค่ะ
อืมกำลังจะถามพอดีเลยครับ เพราะว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลย ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีมือถือ ติดต่อโซเชียลหรือออนไลน์ไม่ได้ อย่างงี้ คือทำยังไงนะครับ ไปเคาะประตูหน้าบ้าน
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเด็กจะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนค่ะในแอเรียของโรงเรียน
อ๋ อ ๆ ๆ อยู่ในชุมชน
แล้วเป็นการโชคดีของโรงเรียนด้วยเพราะว่าโรงเรียนมีครูที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เป็นคนจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย
ครับ
น่าจะประมาณอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
โชคดียังไงครับพอไม่ได้เป็นสมุทรสาคร
ก็เลยคุณ ก็คือคุณครูไม่ได้กลับบ้านแล้วครูก็พักห้องเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียน
อือ ๆ ๆ
แล้วมันก็เลยเป็นการที่ได้ได้ติดต่อประสานงานบางทีเนี่ยครูก็พักที่พักอยู่ที่เดียวกับผู้ปกครองนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นการง่ายที่เขาจะมาสอบถามข้อสงสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยที่นอกจากเราใช้กลุ่มไลน์หรือการเคาะประตูหน้าบ้านการโทรด้วยตนเองแล้วเนี่ยเราก็ยังมี
ครับ
เป็นเรื่องของเว็บไซต์หรือ เฟซบุ๊กของโรงเรียนที่ทางผู้ปกครองสามารถเข้าถึงข่าวสารของโรงเรียนได้อย่างหลากหลายค่ะ
อืม หรือว่าผู้ปกครองก็สามารถมาเอา
หรือแม้แต่
มา มารับอะไรนะครับ ที่โรงเรียนนะครับ
มารับ booklet จากโรงเรียนค่ะแบบแบบฝึกของโรงเรียนได้หรือแม้แต่เด็กนักเรียนเองที่เขามีเทคโนโลยีเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปอาศัยเพราะว่าเพื่อนอยู่รอบๆเดียวกันอยู่แล้วอยู่ห้องแถวเดียวกันอยู่โรงงานเดียวกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเข้าไปสู่กระบวนการของเพื่อนช่วยเพื่อนแล้วก็พี่ช่วยน้องตรงนี้ค่ะ
อา booklet จากโรงเรียน ครับ อืม อ๋อ เพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง เออ น่า น่าสนใจมากเลยครับตรงนี้ อันนี้ถือว่าเป็น เป็นความโชคดีในบริบทของชุมชนและผู้ปกครองใช่ไหมครับ ที่ ที่อยู่ตรงนี้ด้วยกัน
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ ทั้งหมดทั้งมวลคุณครูว่าไงบ้างครับ ผมเชื่อว่าคุณครูน่าจะ น่าจะหนักหน่อย
คุณครูก็บอกว่าอยากให้เปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็คิดถึงแม้แต่ตัวผอเองเองก็คิดถึงเด็กๆนักเรียนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้เปิดแหละค่ะแต่ว่าโดยมันก็ยังเป็นเป็นสถานการณ์ที่ยัง
ครับ อืม
ยังไม่ปกติเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับแล้วก็ยอมรับสภาพแล้วก็ต้องก้าวให้ทันเทคโนโลยีโดยที่ไม่ปล่อยใครทิ้งไว้ข้างหลังเด็กทุกคนต้องได้เรียนรู้เพราะฉะนั้นคุณครูทุกคนของโรงเรียนบ้านบางปิ้งผอ.กล้า
ครับ
confirm ว่าทุกคนมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจไม่ไม่มีบ่นเลยค่ะสักคนหนึ่ง
เกินร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเกินร้อย
เทคโนโลยีก็ไม่ใช่ข้อจำกัดใช่ไหมครับ เพราะว่าคุณครูคือคือ
ไม่ไม่ไม่ใช่ข้อจำกัดค่ะเพราะว่าเรา เรามาคุยกันทุกสัปดาห์ เรา พี แอล ซี กันทุกสัปดาห์ว่า คุณครูแต่ละคนเขาจะต้องรายงานผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเขามามาให้ผอ.ทราบทุกสัปดาห์ แล้วเราก็จะมีการคุยพูดคุยกันทุกสัปดาห์ว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไร แล้วเราก็ช่วยกันแก้แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้เด็กสามารถที่จะ ได้เรียนรู้ด้วยตลอดเวลาไม่มีใครหนีหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผอ.ครับจากภาวะทั้งหมดเนี่ยจากวิกฤตทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมี challenge ใหญ่ๆเข้ามาในการทำงานของของโรงเรียนนะครับหรือว่าข้อจำกัดใหญ่ๆเนี่ยผมอยากให้ผอ.ช่วยแชร์ challenge หรือว่าความท้าทายที่ผอ.เจอครับสักสักหนึ่งอันที่ผอ.คิดว่ามันโอ้มันมันมันอันนี้แหละคือ challenge หลักและถ้าเราเคลียร์มันได้มันก็ถือว่าโอเคผมอยากให้ผอ.แชร์หนะครับแล้วก็แชร์ด้วยว่าผอ.เคลียร์มันยังไงหรือว่าผ่านข้ามผ่านมันไปได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือในเรื่องของที่ที่หนักๆที่โรงเรียนเจอนะคะ
ครับ
คือในเรื่องของ ผู้ปกครองไม่มีเวลาในการสอนหนังสือลูก แล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ ความไม่เข้าใจเกี่ยวกับ การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนตรงนี้ค่ะ ที่ที่เราที่เราค่อนข้างที่จะประสบปัญหาหนัก เพราะว่าผู้ปกครองแต่ละคนเลิกงานไม่เหมือนกัน เวลาไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมาคุยกันต้องก็ต้องขอบคุณคุณครูค่ะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยจากเราจากเดิมที่เราจัดตารางออนไลน์ไว้ว่า เด็กจะต้องเข้าคลาสเรียนวันละกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของออนไลน์ แต่ทางผู้ปกครองก็แจ้งมาทางคุณครูว่าแม่ไม่อยู่นะ ไม่มีโทรศัพท์ ลูกไม่สามารถเข้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณทางผู้ปกครองก็บอกขอสอนสองทุ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณครูของเราทุกคนก็เต็มร้อยค่ะ สองทุ่มก็เข้าสอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบทำให้ผู้ปกครองได้รับการดูแลจากโรงเรียนอย่างเต็มที่ว่าจะช่วงไหนเขาก็สามลูกเขาก็สามารถเข้าเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ก็ต้องขอบคุณ จิตอาสาของคุณครูโรงเรียนบ้านบางปิ้งค่ะ
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะครับผอ.ครับถ้าเรามองว่า
ค่ะ
วิกฤตโควิดคือโอกาสในการ ยกระดับหรือว่าพัฒนาการศึกษา ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผอ.ผอ.ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ครั้งนี้บ้างครับ
วิกฤตจากโควิดนะคะ ก็คือเราเราเราได้เรียนรู้ถึงศักยภาพของ ของครูของเรานอกจากการจากการเปลี่ยนเป็นเรียนรูปแบบเดิมอาจจะเป็นในเรื่องของ Talk and Chalk อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาเรื่องของโควิดเนี่ยครูสามารถสร้างนวัตกรรมได้ นวัตกรรมเป็นของตัวเองในการสอนนะคะ คุณครูเข้าถึงแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับ การพัฒนานวัตกรก็คือการพัฒนานักเรียนให้เป็น ผู้คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ก็คือ แล้วก็ในเรื่องของสายใยสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวที่ ของเราเนี่ยโรงงานอุตสาหกรรมพ่อแม่ก็ค่อนข้างที่จะแตกแตกแยกครอบครัวแตกแยกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผู้ปกครองให้ความสนใจกับตรงนี้มันก็เลยเกิดเป็นสายใยสัมพันธ์ระหว่างบ้านแล้วก็โรงเรียนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วในบทบาทของผอเองล่ะครับ School Concept ของโรงเรียนคืออะไรนะครับ
School Concept ของโรงเรียนก็คือพัฒนาผู้เรียนไปสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตรงนี้ คือในส่วนของผอ.เราก็ได้ในส่วนตัวของของผอ.เองเนี่ยโรงเรียนได้นวัตกรรมที่หลากหลายจนมารวมกรุ๊ปรวมหลอมรวมเป็นจนเป็นนวัตกรรมของโรงเรียน แล้วก็มีระบบ การจัดการระบบสารสนเทศมากขึ้น แล้วก็ครูก็เป็นผู้ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้ได้ได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาบอกว่าจะข้ามแม่น้ำใหญ่ๆที่เชี่ยวกรากครับผู้นำจะต้อง เข้มแข็งแล้วก็เก่งนะฮะผมอยากทราบวิธีคิดผอครับว่าข้ามแม่น้ำที่เชี่ยวกรากโควิดนี้ได้ยังไงฮะผอมีวิธีคิดยังไงบ้างครับ
เราต้องสร้างความศรัทธาค่ะ ต้องสร้างความเชื่อถือให้กับครูแล้วก็ผู้ปกครอง รวมจนถึงเด็กว่า ถึงแม้จะมีอุปสรรคในเรื่องของโรคตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเรา เราเชื่อมั่นแล้วเราตั้งใจแล้วเราร่วมจับมือกันไปเป็นอย่างครอบครัว เพราะว่าเราเราเราไม่ทิ้งใครเอาไว้อย่างเงี้ย เราเรามีความมั่นใจว่าถ้าเราลงมือทำ สร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจว่าเราสามารถทำได้ จะบอกกับครูตลอดเวลาว่าเราไม่ได้สอนให้เด็กตั้งเป้าหมายเป็นอย่างเดียว แต่ครูเองต้องตั้งเป้าหมายให้เป็นว่าเราจะมีการสอนเด็กยังไงให้เด็กเขาเข้าถึง แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้ไปได้กับเราในช่วงสถานการณ์ที่มันวิกฤตอย่างนี้ แล้วก็ถือว่าให้จากวิกฤตเนี่ยให้มันเป็นโอกาสในการพัฒนาเด็ก ตอนนี้เนี่ยอย่างในกรณีของเด็กอนุบาลเรามีความกังวลใจว่า เอ๊ะ เด็กอนุบาลจะกำลังที่จะฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกพัฒนาการต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นไปได้ไหม แต่ โดยความเชื่อมั่นของของคณะครูที่สามารถที่ที่เขาจะปรับตัวเขาก็สอนสอนเด็กในในกิจกรรมที่หกหลักที่เราไม่คิดว่าเด็กจะทำได้ออกมาดีขนาดนี้ เลยก็เลยเป็นการว่าเราไม่ห่วงเลยเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านการเขียนในการที่เด็กจะเข้ามาต่อป หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจากการที่เราดูคลิปดูการรายงานผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณครูทุกคนแล้วก็เด็กๆทุกคนสามารถที่จะอ่านออกเขียนได้ แต่ถามว่าคล่อง มากไหมก็ขึ้นอยู่กับความความสามารถของเด็กแต่ละคนตรงนี้ค่ะ
ครับสุดท้ายครับผอครับช่วยฝากอะไรถึง เพื่อนๆในแวดวงการศึกษาหน่อยครับ ว่าการจัดการเรียนการสอนในสภาวะแบบนี้แล้วก็ต่อไปอนาคตเราต้อง ยึดหลักอะไรหรือว่าคำนึงถึงอะไรครับ
อยากจะฝากเกี่ยวกับในเรื่องของผอ.เป็นคนที่อยากจะให้ทุกคนมีความ อยากให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจใน ในการทำเพื่อเด็กนะคะเหมือนกับที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเขา ทรงทรงมีพระบรมราโชวาทเกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษาที่ที่เราทุกคนเนี่ยน้อมรับกันมาอย่างมากมายนะคะก็คือให้คุณครูทุกคนฝากเขาให้ฝากเด็กด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สอนเด็กให้เรียนรู้ให้เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเชื่อเราศรัทธาว่าเราสามารถทำได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรที่มัน มากมายขนาดนี้แต่ถ้าเกิดว่าเรามีความมุ่งมั่นมั่นใจแล้วก็ทำอย่างเต็มกำลังวิกฤตทุกอย่างเราสามารถผ่านพ้นในส่วนนี้ไปได้ผอ.เชื่อแบบนี้ค่ะ
วันนี้ถือว่าเราได้บทเรียนที่น่าสนใจจากทางท่านผอ.มากมายนะครับ เป็นเคสกรณีศึกษาจากโรงเรียนบ้านบางปิ้ง ที่สามารถทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ในบริบทต่างๆได้นะครับ ทางผมเองก็เป็นกำลังใจให้กับทางท่านผอ.นะครับ รวมถึงคุณครูบุคลากรทุกคนนะครับ ที่จะผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณท่านผอ.มากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จากที่เราได้พูดคุยกันนะครับ เราจะได้เห็นว่าสิ่งสำคัญในการที่จะผ่านวิกฤตไปได้นะครับ ก็คือวิธีคิดที่ดีครับ ความเข้มแข็งของทั้งท่านผู้บริหารทางคุณครูนะครับ รวมถึงความเข้มแข็งของผู้ปกครองแล้วก็ชุมชนนะครับ ที่จะร่วมมือหรือว่าจับมือกันนะครับ ในการที่จะพากันช่วยกันจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามนะครับ เราก็สามารถสำเร็จได้นะฮะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับโรงเรียนบ้านบางปิ้งถือว่าเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะครับ ที่เราจะสามารถร่วมกันศึกษาไปด้วยกันนะฮะแล้วก็นำไปปรับใช้ให้กับโรงเรียนได้นะครับ อย่างไรก็ผมเป็นกำลังใจให้กับทางท่านผอ.เอ๊ะรัตติยากาหลงนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ